สวัสดีนักศึกษาที่น่ารักทุกคนครับ โจทย์ข้อนี้เป็นการคำนวณหากำลังที่เกิดขึ้น เนื่องจากแรงที่กระทำต่อบล็อกโดยสายเคเบิล ถามว่าในชั้นเรียนผมได้อธิบายที่มาที่ไปของการคำนวณหากำลังหรือยัง คำตอบก็คือยังครับ ฉะนั้นจำเป็นจะต้องดูคลิปนี้เพื่อให้เข้าใจว่าเราจะหากำลังได้อย่างไร จากนิยามกำลังมีค่าเท่ากับงานทั้งหมดหารด้วยเวลา และเราเองก็ทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่างานตัวนี้ครับมันเกิดจากการเอาแรงลัพธ์ทั้งหมดคูณกับ S ซึ่ง S ในที่นี้ก็คือการกระจัด ทีนี้ถ้าเราดู S หารด้วย T มันก็คืออัตราเร็วหรือว่าความเร็วนั่นเอง ดังนั้นกำลังที่เราจะหาเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ F ซึ่งหมายถึงแรงคูณกับ V ซึ่งหมายถึงความเร็วได้เช่นเดียวกันสำหรับโจทย์ในข้อนี้พูดถึงบล็อกแกรนิตที่มีมวล หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลกรัม ถูกดึงขึ้นไปตามพื้นเอียงด้วยความเร็วคงที่ หนึ่งจุดสาม เมตรต่อวินาที โดยใช้สายเคเบิลและก็กว้าน ระยะทาง ดี หนึ่ง ที่โจทย์กำหนดให้ในรูปก็คือ สี่สิบ เมตร และ ดี สอง มีค่าเท่ากับ สามสิบ เมตร ระหว่างที่บล็อกตัวนี้ครับเคลื่อนที่ไปตามพื้นเอียง มีแรงเสียดทานเกิดขึ้น ซึ่งค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ระหว่างบล็อกและก็พื้นเอียงคือ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ตามที่บอกไปโจทย์ให้คำนวณหากำลังที่เกิดขึ้นจากการกระทำของสายเคเบิลต่อบล็อก การแก้โจทย์ปัญหาข้อนี้สิ่งที่เราจะต้องทำอันดับแรกนั่นก็คือการเขียน Free Body Diagram แสดงแรงทั้งหมดที่กระทำกับบล็อกแกรนิต เพราะว่าเมื่อเราได้แรงเสร็จแล้ว เราจะเอาแรงไปคูณกับความเร็ว ก็จะได้กำลังออกมาตามที่โจทย์ต้องการ ตอนนี้เราสนใจที่บล็อก เรามาดูครับว่ามีแรงอะไรบ้างที่กระทำกับบล็อก แรงแรกที่เราเห็นนั่นก็คือแรงเนื่องจากสายเคเบิล ก็คือมีทิศพุ่งออกจากบล็อกนะครับ ผมให้เป็นตัว T แรงที่สองเป็นแรงเสียดทานให้เป็นตัว F เล็ก แรงที่สามเป็นแรงที่เราจะต้องทราบอยู่แล้ว อันนี้ผมเรียกว่าแรง เอ็ม จี นะครับ นอกจาก เอ็ม จี แล้วจะเห็นว่าบล็อกของเราสัมผัสกับพื้น แน่นอนครับ จะต้องมีแรง N ทีนี้เราก็จะตั้งแกน x แกน y ตามแนวพื้นเอียง จะเห็นว่ามี เอ็ม จี ที่ยังไม่อยู่ในแนวของแกนที่เราตั้งขึ้นนะครับ ผมก็จะแตก เอ็ม จี เข้าแกน y อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ อันนี้ก็จะได้ออกมาเป็น เอ็ม จี อะไรครับ เอ็ม จี cos เซตา เมื่อแตก mg เข้าแกน y แล้วก็อย่าลืมที่จะแตก mg เข้าแกน x ก็จะได้ออกมาเป็น mg sin เซตา ตอนนี้เรามีทั้งหมดกี่แรงครับ ตอนแรกมี สี่ ใช่ไหม แตก mg ออกไปก็จะกลายเป็น ห้า แรง mg สีแดงก็ไม่ต้องสนใจละ ไม่ต้องมองละอ่ะกลับมาที่โจทย์เรา โจทย์เราบอกว่าให้เราหากำลังที่เกิดจากแรงที่กระทำต่อบล็อกโดยสายเคเบิล ดังนั้นผมก็จะมาหาแรง T นะครับ จะเห็นว่าแรง T ตัวนี้ครับขึ้นขวาแค่แรงเดียว แล้วก็มีแรงอีกสองแรงอยู่ในทิศตรงข้ามกับแรง T ก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับ แรงนั้นก็คือ F เล็ก แรงเสียดทาน บวกกับแรง mg ที่แตกแรงแล้วอยู่ในแนวเดียวกันกับแรง T แต่ว่าทิศตรงข้ามนั่นก็คือ mg sin เซตานะครับพวกเรายังคงจำได้ไหมว่า F แรงเสียดทานมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในกรณีนี้ F เล็กของเรามีค่าเท่ากับ mu n อันนี้มันเท่ากับ mu n เสมอแหละ เพียงแต่ว่า n ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ในกรณีนี้ n ของเรามีค่าเท่ากับ mg cos theta ดังนั้น F จึงมีค่าเท่ากับ mu mg cos theta ทีนี้ผมก็จะหาค่าของแรงในแต่ละพจน์ออกมาว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ซึ่งผลรวมของแรง F บวกกับ mg sin theta ตัวนี้ก็คือ แรงเนื่องจากสายเคเบิลที่กระทำกับบล็อก แทนค่าธรรมดาไม่มีอะไรซับซ้อนครับก็แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องดูก็คือ cos theta ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โจทย์กำหนด ดี หนึ่ง และก็ ดี สอง มาให้ สี่สิบ และ สามสิบ ตามลำดับ อันเนี้ยพวกเราน่าจะพอทราบแล้ว ถ้าเห็นตัวเลข สาม สี่ ห้า พวกเนี้ยไม่ ห้าสิบสาม ก็ สามสิบเจ็ด องศา ในกรณีนี้ครับเซตาของเราคือมุม สามสิบเจ็ด องศา แต่จริงๆเราไม่ต้องท่องก็ได้ใช้ความสัมพันธ์ ตัวนี้ครับ mu mg cos theta ใช่ไหม cos ท่องท่อง cos ไม่ได้ต้องท่องไล่มาตั้งแต่ต้นไซน์ข้ามฉาก cos ชิดฉาก ชิดฉากก็คือ สี่สิบ ส่วนด้วย ห้าสิบ ผมก็เขียนแค่ สี่ ส่วน ห้า นะครับ ก็กดเครื่องคิดเลขก็จะได้คำตอบของพจน์แรกของแรง F ออกมา มีค่าเท่ากับ สี่พันสามร้อยเก้าสิบจุดสี่ ในทำนองเดียวกันเราก็แทนค่า mg sin เซตาลงไปนะครับ ข้อนี้ sin เซตา sin ข้ามฉาก ข้ามก็คือ สามสิบ ฉากก็คือ ห้าสิบ อ้าว ผมเขียนผิดแล้วเนี่ย ที่จริงมันต้องเขียนเป็น สามส่วนห้า นะ <laughs> แต่ว่าผมน่าจะกดตัวเลขถูกแล้วนะครับ แปดพันสองร้อยสามสิบสอง ก็บวกกันได้คำตอบออกมาคือ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสองจุดสี่ หน่วยของที่เป็นแรงก็มีหน่วยเป็นนิวตัน เมื่อเราได้ T ซึ่งเป็นแรงเนื่องจากสายเคเบิลเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็สามารถหากำลังได้ไม่ยากตามสูตรที่บอกไปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือกำลังมีค่าเท่ากับ F คูณกับ V แล้วก็โจทย์กำหนด V มาให้เรียบร้อยแล้ว F ของเราในที่นี้ก็คือตัว T นะ ซึ่งเราคำนวณมาได้จากด้านบน ทีวี อ่า ไว้ดูแก้ง่วง <laughs> เด็กสมัยนี้น่าจะไม่ดูทีวีกันแล้วนะครับ ก็แค่แทนค่าลงไป ท้ายที่สุดคุณก็จะได้คำตอบออกมา แต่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 ขอกดเครื่องคิดเลขแป๊บหนึ่ง
ลาบูลาบู
อ่า ผมเขียนให้อยู่ในรูปของ A คูณสิบกำลัง n นะครับ ก็ได้ค่าของกำลังออกมา หนึ่งจุดหกเก้า คูณสิบกำลังสี่ วัตต์ กำลังมีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ กำลังเป็นวัตต์ ไม่ใช่โควิด <laughs> โอเคครับ บ๊ายบาย